แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับก็ผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเข้าปะทะเข้าชนยังไงไม่ให้เสียฟาวล์นะทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะ หลายคนอาจจะทำไปแล้ว แต่ว่าทำยังไงก็ฟาวล์นะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนเลยนะว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้มันฟาวล์นะทุกคนก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะเทคนิคการเข้าปะทะยังไงไม่ให้เสียฟาวล์นั่นเองนะทุกคนก็ไปดูกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะ ก็มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้ทุกคนเขาได้หลุดเดี่ยวมาแบบนี้นะ ให้เราวิ่งตามมาก่อนวิ่งวิ่งวิ่งประคองมาก่อน แล้วหลังจากนั้นให้เรากดปุ่มอนาล็อก2ครั้งนะ มันจะเข้า tackle ให้เรานะทุกคนนะ หรือว่าชนนั่นเองนะ และขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราสังเกตตัวของเขาและตัวของเรานะ ต้องขนานกันทุกครั้งนะทุกคนเวลาเรากดนะ ถึงจะทำให้เราไม่เสียฟาวล์หรือว่าเสียจุดโทษนั่นเองนะทุกคน แล้วก็จะได้การชนแบบนี้เลยนะทุกคนชนปุ๊บแบบนี้จังหวะที่เขาจะยิงก็จะทำให้เราไม่ได้เสียจุดโทษ แล้วก็เคลียร์ออกไปได้แบบนี้เลยนะทุกคนนะ แนะนำให้ยืนขนานทุกครั้งเวลาชนนะ มันจะเป็นไหล่ชนไหล่เราจะไม่เสียฟาวล์นั่นเองนะทุกคนเหมือนชีวิตจริงเลยนะ ดูอย่างเช่นอีกจังหวะหนึ่งนะทุกคน เขาให้บอลมาแบบนี้แล้ว แบบนี้มันยืนขนานกันปุ๊บ ให้เรากดอนาล็อก2ครั้งมันก็จะเป็นการชนนะทุกคน ถ้าไหล่ชนไหล่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็จะไม่เสียฟาวล์นะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ เวลาเราจะกด tackle ให้เรายืนขนานก่อนนะ เราถึงจะกด ถ้ามันไม่ยืนขนานเราไม่ต้องกดนะทุกคนเราเสียฟาวล์แน่นอนนะ ถ้ามันยืนอยู่ด้านหลังนะ ก็แนะนำเอาไปปรับใช้กันได้นะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่ากดทีไรก็ฟาวล์ตลอดนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเสียฟาวล์นั่นเองนะทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะ เวลาเขาหลุดหรือว่าเวลาเขาครองบอลดีๆ แบบนี้ เราก็เอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันได้นะใน rank นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ